โอ้ย อันนี้นะเลือแต่ต่อ กับสบายดียามเช้าเช้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สบายดี เอฟ ซี ทุกๆตัวโอ้ยมึงดูนะ บักหมอก ขึ้นรถไถมานำพอ
จะไปดีป่าลูก
หมอกมึงสิเฮ็ดหยังแต่กูเดี๋ยวนี้แม่ก็เจ็บตีน ตัวหนึ่งน่ะโซ่พี่น้องเอ้ยสิรอดอยู่บ่เด้บักนาคน่ะโซ่เหลือแต่บักหมอก โซ่แล้วข้าวบ่กินปั๊มยาให้กินก็สิครบผู้เจ้า ได้กล้วยออกมาปลูกอีกแล้วพี่น้องจ้า ทั้งปลูกทั้งให้งัวกิน
เอาล้อเข็นมาให้ได้
อยู่รอเข็นมาลูกหูอยู่นำงัวโอ้ยงัวซนเด้อเด้อ
นี่นะนี่
นี่นะหัวเทียงนี่ จักต้นเฮ้ย เอาออกมาทีละเล็กทีละหน่อยพี่น้องเอ้ย <coughs> อยู่มาอยู่มาให้พอ
พอดีดี
เที่ยงหน้าผ้าสุกยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เที่ยงหน้าคอยสุกพอดีแท็ก บ่เคยเสาพี่น้องเอ้ยมีแต่สุก มีแต่สุก สุกจนอิ่ม สุกจนเปื่อย ไปพี่น้องไปชมโคกหนองนายามเช้าเช้า พี่น้องจ๋า เฮาขอกราบขอโทษในทุกๆคำทุกๆคลิปที่เว้าแรงไปแล้วก็ เว้าโต้ตอบ เอฟ ซี ที่เพิ่นเตือนที่เพิ่น เขียนเม้นมาว่ามาหายมาหยังเนาะ ก็ มันก็ เป็นเรื่องของธรรมดาเป็นเรื่องของ YouTube นะพี่น้องอันนี้ก็ท่อมน้องดิน้องกฐิน น้องดีแท็กก็คือให้แหละพี่น้องเอ้ย อีกคงอีกหลายวันจังสิได้ไปโรงเรียนจังสิได้ย่างเนาะ ตอนนี้ก็ยังย่างบ่ได้
ตอนตอนแม่ตอนน่ะแขกเอาขนม
<coughs> ว้า
โยกวง
ย่างบ่ได้ล้มซ้ำ
เออ
อืม
จนโลก
จนล้ม เราบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้ เข้าหรือว่าแนวใด อุ้ยมามื้อนี้พอดีแท็กเปิดน้ำจนสิเขิงน้องมา
แม่ในหวังกลางมันน่ะเลิกโลก
อืม
กับในหวังบัวน่ะ
บัวน่ะ เออ มันยับขึ้นยับขึ้นบ่น้ำหลายมันก็ยับขึ้นบ่ไปไปเปิดลูกไปเปิดได้พูเปิดได้เอาน้ำลงน้องไป
มันหยาดหน้าบ่
อืม ไปเปิดแล้วลูก
พ่อเปิดหน้าใหม่เลยเด้อ เปิดหน้า
จะเป็นงัวเนาะต้นพร้าวก็นานขึ้นขนาดบัดนี้ พาชมโคกหนองนายามเช้าเช้า ไปเปิดได้ได้บ่ได้ต่อ พี่พี่สายใดดึงมา ดึงมาให้พอต่อ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งต้น หมากบวบก่อนพี่น้อง เดี๋ยว มันลาย พังมันลายสิเก็บมาแกงหน่อไม้ อืมเขียวงามดีอ้าวคือหล่นเฮ้ยนี่นะหมากอันนาวนี่
บ่มีบ่บ่
ป้าที่โทยอดบักบวบสมาลายแท้นี่
ว้าว เห็ดอันพูด
อืม แต่ยอดใหญ่ๆมันทะละเน่าไปเฮ็ดจั่งใด
บ่แม่
อืมบักเถิก จะสิปลูกทางใด อืมบักเล่นกับข้าวกับโพกอยู่ เบิ่งเวียบักถั่วบักโม่บักแตงพอดีแท็กกัน ไก่บ่ตอดกินเบิดละบ่ ฮะ
แม่ต้นสองต้นต้นหมักโม่นะมันออกออกมันบ่ออกแม่
โอ้ย คือเกือบขาเจ็บตีนได้บัดนี้ ทั้งในเบี้ยบักโม่บ่เฮ้ย เต็มคุ้มเลย
แม่มาเบิ่งมันบ่ออก
อืมเบี้ยบักโม่พี่น้องเอ้ยทางนี้ สิพ่นปากคุ้มแหละ ทางนี้สิเป็นเบี้ยบักถั่ว อันเด้พี่น้อง สิพ่นปากคุ้ม
อันเบี้ยหมักหมูได้แม่
พูดทั้งพอ
เห็นอีพอบุเบี้ยบักหมูในนี่
ทางนี้เบี้ยบักถั่วพี่น้องเอ้ยสิพ่นปากคุ้มแล้วเดี๋ยวก็ได้กิน ตัวนี้ บัก ปักแตง
แกง
แตงขี้ไก่ โอ้ยเบี้ยบักเขือเจ้าน่ะบ่เกิดบ่เฮ้ย
ต้นนะเขาเอาเขาเอาอันนั้นมันเอามาปลูกในสวนนะ
บ่เกิดซ้ำ มันแต่เบี้ยบักพริกอันนี้เป็นห้ากระเน็บ
เขาเอาอันนะ
ปีลี
เขา มา ตัวอันนั้นเขาเอามาดีมาเขาปลูก เขาเอามันมี ต้นกล้วยตัวหุ่นมันออกลูกแหละน้อยๆจะออกลูกออกลูกมัน
มันออกเนาะ
เออออกหน่อเนาะ ออกลูกแบบว่า
เอาบ่ได้หดน้ำนั่นนี่เนาะไปเอาน้ำมาหดเอาไว้ลูก
ที่สอง
นั่นน่ะไปหิวเอาอยู่
อ้าวต้นยังไง
ต้นมะบวบ โผล่โผล่โผล่มันสิขึ้นมาได้บ่เอ้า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 โอ้เก่งให้สั้นๆก็ขึ้นได้
เลือกไปเอาอยู่พุ่น เอาอยู่พุ่นก็ได้บัวบัวจะพี่ตรงนี้ ต้นนี้จะโหดเลย อุ้ยต้นยัง
อืมหัวเสียงไข่ โอ้ใบใหญ่เท่านี้ <coughs> เฮากราบขอบคุณทุกๆคำติชมทุกๆคำเป็นห่วงแต่ละคนเป็นห่วง เนาะ แล้วก็กราบขอโทษในแต่ละคลิปที่เว้าตอบโต้ไปแห้งโพดเนาะ คลา นี่ก็มีเรื่องมีเล่าวอิหยังที่ นั่นก็ ในครอบในครัวกับเพิ่นติเพิ่นชมเพิ่นบอกเพิ่นสอนก็ <coughs> ตอบโต้แห้งปลาร้าก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ ทุกๆคนเป็นห่วงแล้วก็อยากรู้อยากเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮานั่นแหละอยากรู้อยากเห็น ว้ายหมอนี่
จักแมงหยัง
ผู้ผู้บัวผู้ไปหิวไปเอาบัวอยู่อันนั้นผู้
จักแมงหยังอัน
อืม ขี้ไก่ เอาขี้ไก่มาใส่ต้นพร้าว อืม แดดแห้งพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก็จักสิรอดบ่รอดเนาะยันหดน้ำบ่ทั่วบ่ถึง นี่ก็เพิ่นเป่งใส่คู่มื้อคู่มื้อยังได้จังได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้ำมันก็ออกบ่ค่อยแห้งปานใด เป็นน้ำถังเลิกและใส่ได้น้อยบ่อาจสิเกี่ยวกันเนาะ ถังสี่สิบเมตร ตัวนั้นยังว่าซาวกว่าเมตรเนาะตัวเก่า เดี๋ยวไปปล่อยงัวกับพี่น้อง มักใส่มักใส่ได้คันออกมาแล้วก็ ตีเขียวบอดี้แท็กกัน โอ๊ย ตีนก็เจ็บพี่น้องเอ้ยเลือดแตกเลือดแตน ตัดตีนตัวเอง อัมโบ อัมโบ <coughs> น่าใส่ โผล่โผล่โผล่อ้าวที่ หมอกหมอก บรรยากาศยามเช้าขนาดยังเช้าๆนะพี่น้องแดดเจ็บขนาด คันได้แดดแล้วก็ได้ คันได้ลมหนาวแล้วก็ทิ้งโท โอ้ย ปล่อยข้าเสือกหรือแก้เข้ามัน ปล่อยข้าเสือกก็สั่น เสือกสั้นๆ เดี๋ยวแกะงวกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัวใดใหม่พี่น้อง หมอกหมอกหมอกอย่าไปเหตุแต่มันนะฮะ มันเกิดน้ำลังมึงมันใหญ่กว่ามึงเลยฮะ โอ้พากันไปเลยพี่น้อง ขาวนำหนา ลงไปยังนะร้อย เจะสิปลูกทางไหน กล้วยง่าวบ่เนี่ย
ว่าอันนี้ ลงนี่บ่ เอาลงในแจนบ่
ลงนี่ ลงหลุมบ่บ่มีหม่องปลูกแล้วบ่
อืม
โอ้ยมันยังเศร้าลูกน้องหนาวนะ กุมน้องอาบน้ำน่ะได้อีก ขึ้นมาเด้อหมอกเด้อ โอ้โหโอ้โห โอ้เก่งขนาด ไม่ใช่
เป็น
ตายแล้วตัวนี้อ่ะ
บ่ตาย มันสิตาย
ไม่ใช่จะสิปลูกนะใส่
เพิ่นนี่
โอ้ยก็ไปเอามันหมองมันกว้างพุ่นเลยกว่าผูกคันอันนั้นกะหอมๆนั่นนี่นะ
อย่าให้มันอันน่ะ
นี่ให้มันค้ำมันนะ คันนอง
อืม พองามมาเลย
ยังงาม
นะมันออกเบิดเลย
มันนะ
มันน่ะ
<coughs>
อันนี้นะมันมันออกมาแล้วนี่ ปลูกซับเท่านั้นแหละ ฝนตกมันก็ มันเจือนหมดเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องบ่ต้องขุดเลิก มันเจือนเบิดละ
มาใส่ ซับนี่บ่
อืม
หรืออันนั้นนี่
เอาจะไปใส่นะบ่ใส่ตรงๆโลด มันเห็นต้นพร้าวจังสิมาเนิ่ง กดมาใส่แล้วแหละ
ทีแล้วมันก็สิเจือน
จะบ่ได้ใส่อันนั้นบ่
เห็น
อืมบ่ทันแล้ว <coughs> ปูนขาวกับปุ่น
มันแล้วก็มาปลูกใส่ทีหลัง
พ่อบ่ซั่น
บ่แล้วมันสิลงฮอดพุ่นนั่นนี่คันมันน่ะ โคมต่ำน่ะ มันสิลงนั่น อืมตัวนี้ก็ตายเลย
ผักบงคือบ่งามเฮ้ยบ่มีผุ่นนะนี่เนาะ นั่นงาม
มันห้องก็ขึ้น
เอากระป๋า
ผู้ไปขึ้นทางมันทางลงผู้เร็วๆเร็วๆ ขึ้นมาขึ้นมา <coughs> คุมยังตัวนั้นน่ะ
คุณ มันมี
จะปลูกยัง
กระปุกโม่นี่ งัวตอกเบิดนี่
อ๋อ ปลูกไปเรื่อยฮอดเดือนหกเดี๋ยวมันก็เขียวส่ำตายเองเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้มันก็เคลียร์ไปตัวนี้พวก
กะคู่มื้อนี่ก็มันแดดแห้งพี่น้องเดือน
เอาไปแล้วก็
เดือนสี่เดือนห้านะพี่น้องมัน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 แดดแห้ง
งาม
มึงดูผู้ขี้ตมล่างมันก็ของเก่าแล้วผู้ผู้ขึ้นไปล่างอยู่ผู้ไปล่างอยู่อันกอกตัวเทิงผู้ต้นม่วงผู้ กาบมันก็เอาลงรถเลยมันจังสุ่มซะกัน
ติดเลยด้วย
<coughs>
แล้วก็เอาฝุ่นมาเทลง
เอาใส่อีกนะกว่า
เออ
เอาลงไปใส่อีกนะกว่า นี่ทางเนื้อนี่ เออ ไปคืนคืนลูกคืนไปล่างอยู่เทิงพู
มามาทุบลงโลด
อืมจับ
มันสิติดอยู่บ่นี่
จากคือบ่มีหอนหาก
อาจับบ่นี่
นี่แหละมันจังบ่ตีจะปลูกกล้วยนะขุดบ่เอาหอนหาก
ขุดตัวนี้มันคานะ
มากเบิ่งดูน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยเอื้อยเห็ดเปียกแล้วก็แล่นละบาดนี้เขี่ยไปดีๆเฮ้ยนี่นะขี้ดินเจ้านะเขี่ยไปมันเพียงกัน
พูดมันเอาน้ำมาแล้วก็
น้ำบ่อยากพอพี่น้องเอ้ยเครื่องปลูกพลายบัดนี้
เลิกไปแก้
กับแบบว่าเฮาน้ำเฮาเปิดใส่มันบ่อยากงามเนาะถ้าเฮาเอาน้ำตะนองขึ้นมาหดนี่มันสิงามไวเครื่องปลูกนะพี่น้องจ้าขึ้นขึ้นลูกขึ้น <coughs> ใส่เอาเกิบนะใส่เอาเกิบนะใส่จับท่อขึ้นมาล่างจับขึ้นมาสีดล่างแล้วฮะนะท่อนะเฮาเปิดน้ำใส่แล้วฮะฮะน้ำบักละลายมันดูดไปห่วยมันแดดแห้งเนาะมันก็ดูดตัวเอาลืมลืมเก็บผักไว้แตกแหน่แตกนองไปเลยพี่น้องแตกแหน่แตกแหนงไปเลยพี่น้องเลยขาก็ได้บักเล่นได้งามมาดีเนาะเก็บเอาก่อนพี่น้องโอ้ยเห็นเลยอยากกินตำเลยอืมงามอะไรมีแต่ดกๆแต่แต่ละต้นตัวงัวกินแล้วกำลังเป็นหมาเป็นดอกบ่อยากเป็นพี่น้องเอ้ยที่เก็บเมื่อตำพี่น้องหลายหมาเติบอยู่เก็บใส่ถุงเสือบ่ได้ซื้อถุงยางมาพี่น้องเอ้ย
แม่นี่น่ะดอก
สมนาเขียวแท้นี่
นี่
พอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเมื่อวานอยู่ไปล้างหน้านะพี่น้องต้นบ่ายจนค่ำจนได้ล้างหน้ายามเช้าพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ขอบคุณหลายๆเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดีเบิดสุขุสุคนเฮงๆรวยๆ